สวัสดีครับ พบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ เพื่อนๆที่ว่าหิมะตกในวันคริสต์มาสครับ ทุกปีนะครับวันคริสต์มาสหิมะจะตกครับ บรรยากาศก็หนาวแต่ว่ายังหนาวไม่เท่าไหร่ครับ ออกมาทำงานก็ต้องกวาดหิมะก่อนครับลำดับแรก นี่ครับหิมะ เยอะมากครับ วันนี้ตกทั้งวันครับหิมะ กวาดกวาดตกตกตกกวาดกวาดอยู่นี่แหละครับ ถ้าเราไม่กวาดมันจะลื่นครับ นี่ครับสภาพ อันนี้ประมาณน่าจะตกเมื่อคืนนี่ครับ หิมะ เยอะมากเลยครับ ขาวไปหมดเลยบรรยากาศ มีแต่ความเย็น มองไปทางไหนก็มีแต่หิมะครับ นี่ครับหิมะ เพื่อนๆให้ดูแบบใกล้ๆเลยครับ ก็เหมือนกับเกลือป่นเบาๆบางๆ เย็นครับ เวลาจับโรยก็ร่วงๆป่นๆครับ เย็นมือมากเลยครับ หิมะ อากาศก็หนาว เห็นแบบนี้ก็ต้องกวาด กวาดให้หมดเลยนะครับ ต้องกวาดรอบแรกก่อน ถ้าเกิดมันตกอีกรอบนี่มันจะกวาดยาก นี่บริเวณให้เพื่อนๆได้เห็นครับ หิมะทั้งนั้นเลย สวนโสม ก็มีหิมะปกคลุม หน้าหนาวทุกปีก็เป็นแบบนี้นะครับ หิมะตก มองไปทางไหนก็มีแต่หิมะ แล้วก็ความเย็น ดูบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศครับ เพราะว่าบางเพื่อนๆหลายๆคนบางคนก็ยังไม่เคยสัมผัส ผมอาจจะเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน ให้สัมผัสแทนเพื่อนๆนะครับ ความเย็นความสวยงาม มองไปทางไหนก็มีแต่หิมะ ถ้าช่วงบ่ายก็คงจะตกแรงอีกครับ นี่ก็บรรยากาศทางเข้าก็เป็นอย่างนี้ครับ หิมะทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีอะไรเลยหิมะล้วนๆ ตรงนี้ก็ต้องกวาดครับ ยังอีกเยอะครับกวาดกวาดไปน่าประมาณสักเกือบสามร้อยเมตรครับกวาด ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีเงินมีทองใช้ เงินทองไหลมาเทมาครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ รวยๆปังๆครับ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับผม